สวัสดีครับพี่น้อง ค่ำๆออกมาหน้าครับพี่น้องพาพี่น้องมารอเบิ่งหน้า พายุเข้าครับฝนตก ลมมาพร้อมครับ เขานอนครับ <laughs> พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดบ้านหน้าพี่น้องเป็นจังไดเนาะ ยาวเลยครับสุดแถวเลยครับฝน ฝนตกแล้วลมมาพร้อม เขานอนครับเขาล่มพี่น้องล่ม ไปเป็นแถวเลยครับ <laughs> โอ้ยเป็นแนวไหนพี่น้องเอ้ยพี่น้องก็เบิ่งไปน้ำกันครับ นี่คือ บ้านสวนยูฟ้าหน้ายูโรครับ อ่าตาเสียนครับ <laughs> ตาเสียนครับลมเบิดพี่น้องเลย บ้านพี่น้องลมบ่เนาะ บ้านสังแป้นตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ลมครับ มามือเดียวแป๊บเดียวครับบ่พอ ยี่สิบนาทีครับ ไปเบิดพี่น้องโซดแถว หน้าสิบกว่าไรขึ้นไปถึง ลมเบิดพี่น้อง <laughs> เออยังยืนอยู่หน่อยนึงครับพี่พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเขาเจ้าเขาเจ้ายังหน่อยนึง ข้าวเหนียวไปสุดแถวครับ ข้าวเหนียว นี่คือข้าวเหนียวครับหน้าข้าวเหนียวไฟนี่ ลมเบิดครับ ยาวฮอดพูนเถียงพุ่นครับพี่น้องเห็นเถียงบ่ครับโน่นเถียง พุ่นแล้วครับสุดเลยครับ <laughs> เออคือเป็นจังซี่ ครับช่วงฝนตกก็ยังอยู่วัดโพธารามอยู่ครับพากัน ตกแต่ง ของใส่กฐินครับพวกเอกสารคัตตามอนทุกหลายๆอย่างครับ พี่น้อง ญาติธรรมกำลังร่วมทำกันฝนตกมาแตกนี้ไปนี่มัน พวก ห้ำเขาก็เก็บเข่าซอยกันครับบ้านนี้โอ้ย บายๆนี่ครับ หลังจากนั้นก็ได้ไป ผูกแขนนาคครับอยู่ซุ่มซนที่สี่ครับเป็นบวชมือกันครับวัดโพธาราม หลังจาก บายสี สูตรขวัญนาคแล้วก็ผมก็ได้ออกมาหน้าอีกแล้วครับมาพาพี่น้องมาเบิง พายุ <laughs> เออประมาณนี้พี่น้อง ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เขามา ชมคลิปนี้ครับผมพามันยางมึงหน้าครับหน้าก็เขาล่มพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องทุกคนมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ทุกคนทุกครอบครัวครับผม งวดวันที่หนึ่งที่สิบหกก็ขอให้เฮงๆปังๆ ถูกลอตเตอรี่วันที่หนึ่งครับผมก็ขอสวัสดีครับ